โดนไซส์ใหญ่อีกแล้ว
ตอนนี้จะอ้าง เห็นเจ
ทุกครัว นี่ฝีมืออ่อนก็มีเผา
ต้องตัดมันหน่อยนึงนะ
นี่มันมี
ตัดนี้นะ ตัดนี้นะเดี๋ยวเอากระบัดมา
เดี๋ยวขวาน มีดหลังรถเลย
หาไปสองตัว วัดสามทีนะใส่สามคันเลยวัดสามที วัด ผมเรียกคะน้าขาวเลยไม่รู้ เอาคะน้าผัดนะ วันนี้
มาแล้วยกมาเลย
ฝีมืออ่อนครับฝีมืออ่อนครับ
ฝีมืออ่อนก็มีเผา
ฝีมืออ่อนก็ได้กินครับได้เผาครับ
เออ
อุ้ย
โหเดี๋ยวมันแตก
น้ำไหลนะครับ
มานี่เลย
ขอดูนะครับขอดู ดูครับน้อง
มีดไปไหนล่ะ
ดึงออกเลย
โอ้ย
ร้อนร้อน
ร้อนครับไม้ไผ่ร้อนครับเดี๋ยวเพิ่งตกใจนะครับดูก่อนครับ
ดึงออกก่อน
ดึงมาไม้ไผ่มีอะไรครับ โอ้ไม่มีกระเพาะติดกันครับ แต่นี่เลย
ไม่ย่าอีกคนแน่
บ่อยๆนะ
นี่ตัดนี่เราเลย
อือหือ
กรอบกรอบเลยใช่ไหม เสียงเลยโอ้ยคอหักแล้วครับพี่น้อง
แง้มเลยแง้มเลยแง้มสองคนเลย
ต้องสองคนนะ อุ้ยพี่น้องครับ
โอ้โห พระเจ้าจอร์จ คุณยอดมาก
หอมเลย โอ้ย พี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดาครับ